shop แอดมินนะครับซื้อของนะครับ shop แอดมินนะครับ shop แอดมินทั้งนั้นเลยครับ นี่มีอะไรบ้างล่ะที่จริงตรงนี้จะมีรูปนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคอมผมก็ช่างแม่งนะช่างแม่งนี่อ่ะขึ้นมาแล้ว redstone นะครับ diamond egg นะโอ้ขายเยอะนะแล้วก็นุ่มเป็นขนแกะอย่างแน่นอนครับ ตรงนี้ก็แครอท item นะ potato item นะโอ้เยอะว่ะ โอเคนะครับก็มาสำรวจต่อได้ครับเราแค่มารีวิวเท่านั้นนะ โอ้ยน้ำลายใหญ่ใหญ่ย้อยเลยครับพูดเยอะเนี่ย โอเคเรามาเข้าตรงนี้ดีกว่ามันเป็นเรือนไทยนะครับเรือนไทยไทยเรือนทาถูทาถูยาหมองตาถ้วยทองนั้นไม่ต้องขึ้นไปครับก็ขึ้นเอาเองนะไม่ขึ้น <laughs> โอเคเราไปเข้าที่อยู่ เรามาที่ไหนเอา shop เราไปแล้วครับก็แค่นี้นะ ต่อไปไปไหนกันดีเนี่ยโอ้เยอะครับเยอะมาก เยอะนะ โอเคตรงนู้นคืออะไรนะเนี่ย ตรงนู้นคืออะไรต้องไปดูครับ ไม่ไปดูเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าคืออะไรใช่ไหม ใช่เลยนะครับ ตรงนี้มันเคยมานะครับอ๋อมันก็คือน่าจะเป็นบ้านของแอดมินนั่นเองนะครับโอ้โห บ้านแอดมินก็ต้องทำให้เมฟเลยนะครับโอ้ทำกากนี่มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้แน่นอนหลายครั้งด้วยกันมันอยู่ไม่ได้นะเนี่ย โอ้กระตุกหลายครั้งเลยครับหลายนาทีแน่นอนครับหลายครั้งด้วยกัน <laughs> พูดอะไรเนี่ย โอเคครับต่อไปเป็นที่สุดท้ายแล้วครับที่เราจะมารีวิวกันก็คือ วาร์ปนั่นเองนะครับเนี่ยแต่เราไม่เข้าครับ อยากเข้าคุณก็รู้มันคืออะไรใช่ไหม กระโดดเต้งตึงเต้งตึงยามองตาถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวนะ โอเคครับมาช่องวาร์ปครับช่องวาร์ปนี่ไปไหนเนี่ยนี่คือไปวาร์ปหมู่บ้านนะครับของคนรวยนะครับโอ้โหไปเข้าได้ครับแต่อยากเป็นคนรวยนั่นเองนะ นี่ก็คือแน่นอนครับถ้าเป็นไม้แบบนี้ก็คือตัดไม้อย่างแน่นอนครับหลายครั้งด้วยกันนะตรงนี้ก็คืออะไรครับตรงนี้ก็คือวาร์ปนะครับไปหาทรายนะสร้างบ้านฟรีได้เลยนะครับเนี่ย นี่คืออะไรครับนี่คือปิดนะ <laughs> นี่คือปิด <laughs> นี่คือปิดนะตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้ก็คือวาร์ปตลาดขายของนะเช่าบ้านที่ขายกันนะเองเลยครับ นี่คืออะไรเนี่ยมืดๆนี้ก็เข้าไปเลยครับฟุบ What Wow Jesus Christ <laughs> เย็ดเด้อะไรวะโอ้มันน่าจะเป็นที่นรกแน่นอน นรกที่เขาสร้างก็เข้าไปเด้โอ้เย็ดเด้ ก็อาจจะมีคำว่าแลกเกอร์บ้างนะเนี่ย โอเค โอ้ยเย็ดเด้ เอามาแล้ว โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้เย็ดเด้นะเย็ดเด้เย็ดเด้ โอเคครับมาวับนี่มีแค่วับนะครับมีอะไรต่อเนี่ย ครับดี สวัสดีครับ Jesus Christ ได้ปะ อ้าว แม่ง อ๋อเป็นเอดี ตรงนี้คือ ATM นั่นเองนะครับ ก็คือคุณเข้าไปเนี่ยปึ๊บ แม่งไม่ขึ้นนะแม่งไม่ขึ้นแม่งไม่ขึ้นนะก็มันจะขึ้นว่าคุณจะรับเงินกี่บาทแล้วก็กดปุ่มครับแล้วคุณก็จะได้ตังค์นั่นเองนะครับเนี่ย ก็ตีต่อครับทำลายข้าวโค <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นอ๋อเป็นบ้านนะเป็น home zone น่าจะว่าได้นะครับเนี่ยอ๋อ โอเคเพิ่งโหลดนะครับเนี่ยโอเคไม่ควรเข้าไปครับดังตึ๊บนะ นะครับว่าคุณเล่นไป11นาทีแล้วคิดดี ท้าย11นาทีต้องแบ่ง2 part หรือว่า3 part แน่นอนครับคุณก็กดเงินครับตึ๊บคุณก็ได้11บาทนั่นเองนะครับก็คือ1นาทีเท่ากับ1บาท มาอี just climbing โอ้ย โอเคนะครับตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านนะบ้านของแอดมินหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเนี่ย อูอาเซียนเย็ดเด้อาเซียน นี่คือบ้านนี่ครับบ้านแอดมินอย่างแท้จริงนะครับเนี่ย โอ้ยว่าจะเป็นบ้านหนูไม่ได้เลยพวกนี้อะไรด้านในอะฮะ อาเซียนเหรอพม่าเนาะพม่า พม่าตีไทยแตกแล้ว นะฮะ ช่วงนี้ก็ ทำไมช่วงรีวิวเนี่ยคนเล่นเยอะคนดูเยอะนะครับก็ภูมิใจนะครับที่ มีคนดูเยอะนะครับแต่ขอร้องครับ ชื่อผมจะไม่กดแท็บเป็นอันขาดนะครับเพราะผมเจอหลายรายแล้วครับว่าเฮ้ยไม่เกลียนว่ะคนชื่อนี้ไม่เกลียนนะครับเนี่ย อ๋อนี่จะเป็นน่าจะเป็น ที่เมื่อถึงปี2510 2018เนี่ยเอ้ย2018หรือเปล่า2558นั่นเองนะครับก็จะเปิด AEC กันแล้วนะครับก็จะตรงนี้ก็จะดังแน่นอนครับชาวฝรั่งก็จะเข้ามาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็จะตายยำเทวแล้วนะทุยเอ้ยเดี๋ยวดิโอเคนะครับก็ เดี๋ยวนะขอเดินเอาก่อนตายนะครับก็ขอจากกันไปนะครับ ขอสั่งเสีย <laughs> ขอสั่งเสียอะไรหน่อยนะครับเนี่ย โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ เซิร์ฟนี้ ถึงเซิร์ฟนะครับผมขอสอนนะครับเซิร์ฟนี้บอกคำเดียวนะครับว่า ไม่มี mod timber นะครับผมชอบนะครับเซิร์ฟนี้เพราะว่า ซึ่งใต้แต่ของตกเนี่ยก็อนุโลมได้นะครับแต่ถ้าตัดไม้เนี่ยแม่งหล่นทั้งต้นนะฮะ โอ้จะเล่นทำไมครับสำหรับ Minecraft เนี่ย Minecraft เป็นเกมแนว Adventure Survival นะครับและถ้าเราตัดไม้หล่นทั้งต้นเนี่ย มันก็จะเล่นไปทำไมอีกอ่ะใช่ไหม ก็น่าเบื่อนะครับก็เซิร์ฟนี้ก็ผมไม่ค่อยเบื่อนะครับเล่นกับมันเนี่ย ก็สนุกดีนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมมาเล่นกันนะครับแนะนำอย่างแรงอย่างแรงเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็เล่นกันได้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็นุ่งนะ ATM นั่นเองนะ ATM รักเออเรอนั่นเองนะก็เดี๋ยวขอไปบ้านผมแป๊บหนึ่งนะครับเล่นมานานแล้วโอ้เยี่ยมบ้านหน่อยนี่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ นี่บ้านเราบ้านเราไม่บอกครับอยู่ที่ไหนก็หาเอาเองแล้วกันนะครับนี่หาเอาเองแล้วกันนะไม่ให้ดูชื่อครับเดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้เนี่ย โอเคก็ขอลาไปก่อนแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ skin แม่งไม่โหลดเลยซ่าเลยดีเด้ไปเลย เอา <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเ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 ย